ค่ะ JK โน นำเสนอให้ชมกับที่ดินแปลงสวยนะคะ อยู่ติดถนนและเป็นแปลงหัวมุมค่ะทุกท่าน รูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้วยนะคะ มีความเป็นส่วนตัวค่ะ เหมาะสำหรับการทำบ้านสวนนะคะ เพราะว่าพื้นที่กว้างๆนะคะ ไม่ไกลจากตัวเมืองค่ะทุกท่าน ไม่ไกลจากสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ แปลงนี้นะคะเป็นที่ดินพร้อมกับบ้าน บ้านมีอายุกันแล้วนะคะ เน้นขายที่ดินเรียกได้ว่าแถมบ้านละกันค่ะทุกท่าน อยู่ในรางบัว อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีค่ะ พื้นที่ขนาด หนึ่งไร่ สามงาน สี่สิบ ตารางวา ราคาแปลงนี้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท ราคานี้สนใจสามารถเข้าชมพื้นที่และเจรจาต่อรองราคากันได้นะคะ มีน้ำมีไฟเรียบร้อยค่ะ พร้อมโอนนะคะ ฟรีโอนด้วยค่ะทุกท่าน ทำเลอยู่ห่างจากอำเภอจอมบึง สน.จอมบึง มหาวิทยาลัย ตลาด ร้านสะดวกซื้อ ขับรถไปไม่เกิน สิบห้า นาทีนะคะ อยู่ใกล้ๆเลยค่ะ สะดวกมากๆ อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากมายด้วยนะคะ จะซื้อไว้สำหรับปลูกบ้านสร้างที่พักอาศัย ทำเป็นบ้านสวน ทำเกษตร หรือว่าจะซื้อไว้สำหรับประกอบกิจการต่างๆนะคะ ทำเป็นคาเฟ่ ทำเป็นรีสอร์ท สามารถทำได้นะคะ ทำเป็นคาเฟ่เล็กๆ ไว้นั่งชิลๆก็ได้ค่ะทุกท่าน เพราะอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ อยู่ใกล้ตัวเมืองด้วยค่ะทุกท่าน ห่างเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง สนใจแปลงนี้นะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมติดต่อกันได้โดยตรงเลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป เป็นเบอร์ติดต่อผู้ขายโดยตรงเลยนะคะ คุยรายละเอียดและนัดชมพื้นที่กันได้ค่ะ JK โน ขอแนะนำเบื้องต้นกันไว้เพียงเท่านี้ ช่วยกันกดไลค์กดติดตาม JK โน ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ